ตอนนี้กฎอัยการศึกที่ว่าก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากกระแสต่อต้านรุนแรงเลยทั้งมีคนออกมาชุมนุมประท้วงนะคะ แล้วรัฐสภาเองก็ยังโหวตคว่ำกฎอัยการศึกด้วย จากนี้น่าจะต้องดูกันต่อไปถึงอนาคตทางการเมืองของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่อาจจะจบลงได้ในอีกไม่นานนี้ค่ะ
저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고
ยุนซอกยอลประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศว่าข
우리 국민의 자유와 행복 을 약 탈하고 있는 파렴치 한
อใช้กฎอัยการศึกเพื่อปกป้องสาธารณรัฐเกาหลีจากภัยคุกคามของกองกำลังคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือ
종 북 반국가 세 력들을 일거에 척 결하 고 자유 헌 정 질서를 지키기 위해
และเพื่อกำจัดกลุ่มต่อต้านรัฐที่สนับสนุนเกาหลีเหนือซึ่งกำลังปล้นชิงเสรีภาพและความสุขของประชาชน
비상계 엄을 선 포합 니다. 저 는
เพื่อปกป้องระเบียบรัฐธรรมนูญที่เสรี
이 비상 계엄을 통해 망국의 나락으로 떨 어지고 있 는
นี่คือถ้อยแถลงบางส่วนนะคะระหว่างการแถลงข่าวประกาศกฎอัยการศึกที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกช่วงกลางดึกของคืนวันอังคารที่
자유 대 한민국 을 재건 하고 지 켜낼 것입니다. 이를 위해 저 는
3 ธันวาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในเกาหลีใต้
지금 까지
ผ่านการกล่าวสุนทรพจน์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วก็ถ่ายทอดสดไปทางสถานีโทรทัศน์ YTN ซึ่งนอกจากนี้ในแถลงประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยังระบุด้วยว่าจะสร้างและปกป้องสาธารณรัฐเกาหลีที่เสรีขึ้นมาใหม่โดยจะกำจัดกลุ่มต่อต้านรัฐ
저 는 북 한 공 산 세력 의 위 협으로부터
ตัวการสำคัญของความหายนะของประเทศค่ะ
자 유 대한 민국을 수 호 하고
แน่นอนว่าการประกาศกฎอัยการศึกของผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยทำให้ในเวลาไม่นานนะคะมีประชาชนที่เป็นกลุ่มสนับสนุนพรรคฝ่ายค้านออกมารวมตัวกันหน้ารัฐสภา กลุ่มผู้ชุมนุมตะโกนข้อความทั้งเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกให้โค่นล้มเผด็จการแล้วก็บางส่วนเรียกร้องให้ปลดประธานาธิบดีด้วย อีกมุมหนึ่ง จะมีประชาชนเนี่ยพยายามขวางความเคลื่อนไหวของทหารนะคะ ทหารพยายามเข้าไปแถบรัฐสภาเกาหลีใต้มีรถทหารที่มุ่งหน้าไปแต่ว่าถูกคนรวมตัวขวางอยู่หลายคนบอกว่าเขาเชื่อว่าในฐานะพลเมืองเกาหลีใต้เนี่ยควรจะออกมาลงมือทำอะไรสักอย่าง สถานการณ์เหล่านี้ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นนะคะคือทหารเกาหลีใต้เนี่ยต้องเข้าไปในอาคารรัฐสภาผ่านกระจกหน้าต่างที่ถูกทุบแตกเสียหายบางส่วนด้วยนี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ภายใต้กฎอัยการศึกที่ประธานาธิบดีประกาศใช้นั่นเอง การประท้วงบางช่วงบางตอนก็เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมด้วยนะคะบางส่วนพยายามเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาแต่ว่าภาพรวมไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าความเสียหายที่มากนัก ภาพบางส่วนเห็นผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะพยายามย้ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเช่นโซฟาใหญ่ๆ เป็นความพยายามจะเอาไปกีดขวางเจ้าหน้าที่นะคะ นอกจากนี้คนที่เข้าไปในอาคารได้เนี่ยนอกจากย้ายเครื่องเรือนต่างๆเพื่อจะมาขวางเจ้าหน้าที่แล้วยังจะเห็นภาพของการยืนเหมือนกับคล้ายๆคล้องแขนกันเป็นแนวต้านเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันซึ่งการประท้วงเหล่านี้เกิดขึ้นท่ามกลางการรายงานของสำนักข่าวยอนหับที่ระบุว่า คนที่ฝ่าฝืนกฎอัยการศึกอาจจะถูกจับกุมได้โดยไม่มีหมายจับนะคะ ส่วนสื่อมวลชนทั้งหมดภายใต้กฎอัยการศึกก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของกองบัญชาการกฎอัยการศึกเช่นเดียวกับกิจกรรมต่างๆของทางรัฐสภาและพรรคการเมืองต่างๆก็ต้องระงับไว้ชั่วคราวเหมือนกันแล้วนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงแพทย์ฝึกหัดก็ได้รับคำสั่งให้กลับเข้าทำงานภายใน 48 ชั่วโมงด้วย ตามปกติกฎอัยการศึกแบบนี้เป็นกฎหมายที่ตราไว้สำหรับประกาศใช้เมื่อมีเหตุจำเป็นนะคะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเช่นกรณีเกิดสงครามเกิดการจลาจลแล้วก็เป็นกฎหมายที่เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเนี่ยมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนในส่วนที่เกี่ยวกับการปราบปรามหรือว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยและบทบัญญัติที่ประกาศใช้เนี่ยอาจจะละเมิดสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญได้นะคะ แล้วก็หลังจากเกิดความวุ่นวายทั้งหมดที่ประมวลให้ชมกันมาภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังผู้นำเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึกทางรัฐสภาเกาหลีใต้เองซึ่งในการประชุมเนี่ยมีสมาชิกเข้าร่วม190 คนจากทั้งหมด300 คนก็ลงมติเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกที่ผู้นำประกาศใช้ถือว่าเป็นการคัดค้านการประกาศใช้กฎอัยการศึกอย่างเป็นเอกฉันท์ความเคลื่อนไหวนี้ ทำให้ยุนซอกยอลประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาประกาศว่าจะยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นก็คือไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากที่ประกาศใช้
국회 의 계엄 해제 요구가 있어 계엄 사무 에 투입된 군을
ผู้นำเกาหลีใต้ระบุว่าหลังจากสภาเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึก
철 수시 켰습니다. 바 로 국무회의 를 통 해
กำลังทหารที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎอัยการศึกเนี่ยก็ถอนกำลังแล้วนะคะแล้วก็ตัวเองจะยอมรับข้อเรียกร้องต่างๆของทางรัฐสภาและจะยกเลิกกฎอัยการศึกผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรี
국 회의 요구를 수용 하여 계엄 을 해 제할 것입니 다.
들어가 있는 상황입니다.
ต่อไป สถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงคืนที่ผ่านมาในเกาหลีใต้ทำให้สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลประกาศขอให้คนไทยในสาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยนะคะอยู่ในความสงบแล้วก็เลี่ยงการชุมนุมรวมถึงการเดินทางไปสถานที่โดยเฉพาะบริเวณรัฐสภาใจกลางกรุงโซลและแนะนำให้คนไทยที่พำนักอยู่ในสาธารณรัฐเกาหลีเลี่ยงการเดินทางไปยังแถบที่มีการชุมนุมและขอให้ติดตามสถานการณ์จากสื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook เว็บไซต์หรือว่า X ของทางสถานเอกอัครราชทูตอย่างใกล้ชิด ถ้าชาวไทยในเกาหลีใต้ประสบเหตุฉุกเฉินเนี่ยสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะบวก 8210674700095 แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือบวก 821030993 2955 ค่ะ
นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็น่าจับตากันต่อถึงอนาคตของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าล่าสุดก็มีรายงานว่ามีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอย่างน้อยๆ 40 คนนะครับที่เตรียมจะยื่นญัตติเพื่อที่จะขอเปิดอภิปราย แล้วก็ลงมติเพื่อที่จะถอดถอน
ค่ะ
ประธานาธิบดีด้วยคาดว่าอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะเกิดขึ้นภายในวันนี้ด้วยนะคุณวินิษฐา
ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกว่าขาดประสบการณ์ในมุมของนักวิชาการคือในสภาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเสียงสนับสนุนข้างมากแล้วก็มีกระแสต่อต้านต่างๆมากมายเขาถูกใช้คำเรียกคำเดียวกับโจไบเดนว่าเป็นประธานาธิบดีเป็นเลมดัก
ครับ โอ้
เหมือนเป็นลูกเป็ดขี้เหร่
ครับ
ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วก็ถึงจังหวะหนึ่งปรากฏว่าอยู่ๆก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกขึ้นมาคราวนี้กลายเป็นว่าคนที่อาจจะได้ประโยชน์หรือว่าต้องติดตามกันต่อไปอาจจะต้องดูท่าทีคิมจองอึน
อืม
ผู้นำเกาหลีเหนือที่อยู่ๆก็ถูกพาดพิงว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แต่จริงๆอ่ะตัวยุนซอกยอลเองก็ไม่ได้
ครับ ครับ
พูดถึงเกาหลีเหนือโดยตรงนะเขาพูดถึงคนในเกาหลีใต้ที่หนุนเกาหลีเหนือไม่ได้พูดถึงแบบอาวุธนิวเคลียร์หรืออ้างเหตุผลอะไรแบบนี้ในการประกาศใช้กฎอัยการศึก
ครับ
ดังนั้นต้องติดตามกันต่อไปว่า คิมจองอึนจะมาใช้โอกาสอะไรในความไม่มั่นคงในนาทีนี้ในเกาหลีใต้หรือไม่อย่างไร
ครับพยายามเข้าไปดูในสำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือเองยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ออกมาเหมือนกันอาจจะด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลากลางดึกของที่เกาหลีด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้อาจจะต้องติดตามสถานการณ์กันเช้าวันนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้เห็นณตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าการประกาศกฎอัยการศึกก็น่าจะเป็นปมในเรื่องของการเมืองนะครับสภาเองก็ทางประธานาธิบดีเองก็มีเสียงข้างน้อยอยู่นะครับอาจจะทำให้การบริหารจัดการบริหารประเทศนั้นทำได้ค่อนข้างยากอาจจะต้องอธิบายแบบเร็วๆถ้าอธิบายแบบเร็วๆนะฮะสำหรับการเมืองเกาหลีเนี่ยคุณผู้ชมระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีกับการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยแยกกัน2ส่วนเลือกตั้งประธานาธิบดีก็คือเกิดขึ้นปี 2022 ชาวเกาหลีใต้ไปใช้สิทธิ์ก็คือเลือกประธานาธิบดีโดยตรงว่าเขาจะให้ใครเป็นประธานาธิบดีนะครับก็ได้ยุนซกยอนมานะครับในขณะเดียวกันพอมีการเลือกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะมีการเลือกแยกออกไปอีกซึ่งเพิ่งเลือกปีนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากในสภาดังนั้นการทำงานระหว่างประธานาธิบดีที่มาจากพรรคที่มีเสียงข้างน้อยในสภากับในสภาที่พรรคฝ่ายค้านมีเสียงข้างมากอยู่มันก็เลยทำงานได้ค่อนข้างยากลำบากอาจจะเป็นชนวนที่นำมาสู่การประกาศกฎอัยการศึกในครั้งนี้หรือไม่ด้วย
คืออยู่ยากมาหลายปีแล้วตั้งแต่เลือกตั้ง 2022 ตอนนั้นก็ชนะคู่แข่งแค่ 0.7% ไง
นะ
นิดเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะ
มาคราวนี้ก็นะคะอนาคตอาจจะไม่แน่นอนแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ